กลับมาแล้วครับผมกับเจ้าพ่อหวยลาว <laughs> นะ ทุกคนตอนนี้อ่ะถามหน่อย จะยกให้อาจารย์เป็นเจ้าพ่ออะไรดี จะยกให้อาจารย์กฤษณะเป็นเจ้าพ่ออะไรดีอ่ะพูดมาพูดมา กดเข้าไปในกลุ่มเลยครับอีก20คนสุดท้ายอีก20คนสุดท้ายนะครับกดเข้าไปในกลุ่มหน่อยเร็ว กดเข้าไปในกลุ่มให้อาจารย์หน่อยอีก20คนสุดท้ายครับ กดเข้าไปในกลุ่มให้อาจารย์หน่อยจ้าอีก20คนสุดท้ายจ้ากดเข้าไปเลยครับเข้ากลุ่มฟรี นะเข้ามาแล้วกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณค่ะ76วันนี้ปังมากขอบคุณมากครับอ่ะอีก5คนสุดท้ายพอเลยอีก5คนสุดท้ายครับ โอ้ไล่ออกไปเลยพี่ตุ๊กโหดมากโหดเหมือนอาจารย์เลยอาจารย์ก็โหดแอดมินอาจารย์เปลี่ยนลิงก์ครับขอที่ซื้อ ราคาดีๆขอที่ซื้อที่ไว้ใจได้ครับ ขอที่ซื้อที่ไว้ใจได้ขอบ้านคูณทรัพย์ขึ้นมา อาจารย์เห็นแม่สำลีครับอาจารย์เห็นครับหนูได้บนล่างขอบคุณมากครับนะหนูได้บนล่างดีใจด้วยครับแม่ ขอบคุณค่ะสำหรับบนล่างโอ้ยขอบคุณเช่นเดียวกันนะครับขอบคุณสำหรับยอดแชร์นะอ่ะทุกคนครบละพอ ขอลิงก์ใหม่ ขอบ้านคูณทรัพย์หน่อยเร็วส่งบ้านคูณทรัพย์จัดบ้านคูณทรัพย์มา จัดบ้านคูณทรัพย์ให้อาจารย์หน่อย บ้านคูณทรัพย์คูณทรัพย์ ทีนี้อาจารย์ถามทุกคนว่า จะให้อาจารย์เป็นเจ้าพ่อหวยอะไรดี จะให้อาจารย์เป็นเจ้าพ่อหวยอะไรดี รัฐบาลไทยแตก3ตัวตรง รัฐบาลไทยแตก3ตัวตรง นะครับ ตาเยิ้มง่วงนอนพี่ไม่ไหวแล้ว ดูดิวันนี้ไลฟ์สด คือแบบไลฟ์สดสุดมาก นะอาจารย์บอกแล้วว่าลาวพัฒนาเนี่ย สักอาทิตย์ละ2วันเถอะเนาะ พอได้พักผ่อนบ้าง เป็นยังไงล่ะครับลาวพัฒนาอาทิตย์ละ3วันเหนื่อยสิครับ ตาดูตาแดงโล่เลยครับ <laughs> เอาทุกคนกดแชร์ให้หน่อยกดแชร์ให้หน่อยกดแชร์ให้หน่อยและกดแชร์ให้หน่อย พวกไม่เห็นคือพวกไม่มีบุญถูกต้องครับพี่หนายครับอยากจะบอกว่า รัฐบาลไทย3ตัวตรง นะครับรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมา1ตุลาคมเนี่ย16ตุลา3ตัวตรงรัฐบาลไทยนะครับ ฮานอย แตก3ตัวเช่นเดียวกันครับฮานอยแตก3ตัวเช่นเดียวกัน แล้วต่อไปครับลาวพัฒนาแตกบนล่างครับ สรุปแล้วตอนนี้ ไหนยกให้อาจารย์เป็นเจ้าพ่อหวยอะไรไหนพูดสิ ยกให้อาจารย์กฤษณะเป็นเจ้าพ่อหวยอะไร บอกหน่อย ยกให้อาจารย์เป็นเจ้าพ่อหวยอะไรบอกหน่อย รัฐบาลไทย3ตัวตรงนะครับฮานอย3ตัว แตกบนล่างอีกแล้วก็ ลาวพัฒนาก็แตกบนล่างอีก <laughs> สุดเนาะสุดถือว่าสุดนะครับถือนะครับรัฐบาลไทยต้องเป็นของเราต้องเป็นของออกฤษ นะ มันต้องมาแน่นอนงวดนี้เฮ้ยนะงวดที่แล้ว ถูกไม่กี่บาทเนอะงวดที่แล้วถูกไม่กี่บาทงวดนี้ขอสัก 5,000 คูณ 5,000 แล้วกันงวดนี้ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าห้องไหนจะเป็นผู้โชคดี <laughs> อ่ะ เอาไปเลยครับ รัฐบาลไทยงวดนี้ เลขนี้คือที่สุดละ เลขนี้คือที่สุดละทุกคน เห็นชัดเจนหรือเปล่าเห็นชัดเจนหรือเปล่าเดี๋ยวปรับกล้องก่อน เห็นหรือเปล่า เห็นชัดพิมพ์ชัดขึ้นมาเห็นชัดพิมพ์ชัดขึ้นมา เลขนี้เนี่ยเป็นเลขที่มั่นใจที่สุดละ นะครับเป็นเลขที่มั่นใจที่สุดแล้วทุกคน อาจารย์จับปิงปองได้398 368นะครับ398นะเม็ดเดียวหางเดียวเนี่ย398เอาไปตัดเล่นกันเอา เม็ดเดียวหางเดียวเนี่ยเอาไปตัดเล่นกันเอา 1,700 คน เห็นไหมครับเห็นชัดเจนไหม นะครับเห็นชัดเจนรีบแคปเลยครับเห็นชัดเจนรีบแคปเลย เห็นชัดเจนรีบแคปเลยครับสวัสดี 1,800 คนฝากกดแชร์หน่อย กดแชร์เสร็จแล้วกดเพิ่มเพื่อนที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับบ้านคูณซับกดเพิ่มเพื่อนที่ลิงก์ด้านล่างเข้าไปได้เลย หรือว่าใครอยากเข้ากลุ่มอาจารย์นะครับก็กดด้านล่างเข้าไปแล้วบอกว่าขอเข้ากลุ่มอาจารย์หน่อย 1,850 คนแล้วครับทุกคนกดแชร์อีกเร็วกดแชร์อีกเร็วเดี๋ยวต่อไปจะเป็นตารางครับ ตารางก็โอ้ยนะทุกคนนะเลขคือแบบ อาจารย์บอกเลขเนี่ยนะ ต้องจัดแล้วแหละ <laughs> ต้องจัดแล้ว ชอบไหมครับ ชอบเลขที่อาจารย์ให้ไหมบอกหน่อยเร็วชอบเลขที่อาจารย์ให้หรือเปล่า ชอบไหมครับชอบเลขที่อาจารย์ให้ไหมชอบหรือเปล่าชอบไหมครับชอบไหม ใครชอบตัวไหนที่สุดบอกมาเดี๋ยวอาจารย์จะบอกเช่นเดียวกันว่าอาจารย์ชอบตัวไหน นะเดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่าอาจารย์ชอบตัวไหนครับ ฝากกดเพิ่มเพื่อนที่ลิงก์ด้านล่างหน่อยนะครับ 1,900 คนตรงนี้กดเพิ่มเพื่อนที่ลิงก์ด้านล่างเข้าไปได้เลยบ้านคูณซับ นะครับบ้านคูณซับกดเพิ่มเพื่อนเข้าไปนะไปหาซื้อไปหาแทงกันได้ที่ลิงก์นี้ 1,900 คนครับฝากกดแชร์หน่อยเร็ว กดแชร์ให้อาจารย์หน่อยหนัก398 3998ครับ พิมพ์ขึ้นมาพิมพ์ขึ้นมาพิมพ์ขึ้นมานะใครไม่ชอบอาจารย์ชอบบอกเท่านี้แหละ <laughs> ใครไม่ชอบอาจารย์ชอบ จัดหนักๆ398 3998วันพรุ่งนี้ไม่อยู่แล้วนะทุกคนวันพรุ่งนี้อาจารย์เดินทางแล้วนะ อาจารย์ไม่ได้อยู่ที่บ้านแล้วนะครับอาจารย์จะต้องเดินทางไปประมาณ5วันถึง10วันนะ อาจารย์จะเดินสายทำบุญนะครับอาจารย์จะ อยากทำบุญนะครับช่วงนี้อาจารย์อยากทำบุญมากเลย อาจารย์จะไปทำบุญทุกที่เลย นะครับที่ไหนที่มันลำบากจะไปทำบุญอย่างเดียวเลย นะครับเงินก็ไม่ค่อยมี เงินก็ไม่ค่อยมีเยอะหรอกนะครับแต่แค่อยากทำเฉยๆเนาะ อ่ะพิมพ์ขึ้นมาจัดหนักๆ398 3998อ่ะต่อไปเป็นตารางต่อไปเป็นตารางรัฐบาลไทยอ่ะให้แคปรัฐบาลแตกตารางก่อน เดี๋ยวคนจะออกกันหมดนะครับพอออกกันหมดปุ๊บทีนี้ก็ อาจารย์หนูไม่เห็นหนูไม่เห็นเลยนะครับหนูไม่เห็นเลยอาจารย์ นะ ว่าไป <laughs> ตารางสูตรการคำนวณแล้วก็ปิงปอง แต่ถ้าถามว่าอาจารย์ชอบตัวไหนที่สุดอาจารย์ชอบปิงปองชอบปิงปองที่สุดนะ นี่คือตารางนะครับเดี๋ยวจะได้ไม่เกิดกระแสดราม่าว่าเฮ้ยอาจารย์มันไปให้ตอนไหนว่าตาราง อาจารย์ไปให้ตอนไหนว่าตารางอาจารย์ไปให้ตอนไหนว่าปิงปองนะอ่ะแคป ครับใครเห็นชัดเจนช่วยพิมพ์คำว่าชัดเจนให้อาจารย์หน่อยนะ แคปละอาจารย์แคปละเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับเผื่อมันแตก3ตัว นะจัดไป ชัดเจนไหมชัดเจนหรือเปล่า รัฐบาลไทยงวดนี้หนูฟันตัวไหนดีอาจารย์หนูฟันไปเลยจ้ะ8วิ่งรูด8ฟัน8ไปเลยครับ88ระวังด้วย88นะครับระวัง88ด้วยแล้วกัน อ่ะ หมดแล้ว ที่อาจารย์ให้ไปมีเท่านี้นะครับหมดละ ที่เหลือก็ วิจารณญาณในการซื้อในการแทงนะ ไป พิจารณาเอาเองนะครับ <laughs> แต่ถ้าอาจารย์ชอบนะทุกคนถ้าถามว่าอาจารย์ชอบตัวไหนนะ ชอบทุกตัวเลยวันนี้งวดนี้ชอบทุกตัวเลย อาจารย์ชอบแต่ที่ชอบที่สุดคือปิงปองอ่ะชอบมากเลยปิงปองนะ ฝากกดเพื่อนๆที่ลิงก์ด้านล่างนะครับกดเข้าไปดูได้เลยว่ามันอั้นหรือเปล่า ตารางเน้นตัวไหนตารางเน้น57ตัวเดียว เน้น57แล้วก็ฟัน88ไปนะครับ เนี่ยถ้าถามว่าอาจารย์ชอบตัวไหนตารางนะครับอ่ะทุกคนพิมพ์ตาม ตารางอาจารย์ชอบ81กับ57สำหรับคนงบน้อยนะเดี๋ยวจะพูดชัดๆเลย ตาราง อาจารย์ไม่ชัดค่ะ <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่ FC บอกไม่ชัด ชัดหรือยังครับชัดหรือยัง ให้ตารางก่อนเนาะ ตารางเนี่ยถ้าใครงบน้อยนะตารางก่อนนะ ตารางให้เน้นไปที่81และ57ตัวอันตรายนะอาจารย์บอกเลยอาจารย์เป็นคนที่ให้เลข3ตัวแม่นมาก อาจารย์เป็นคนที่ให้เลข3ตัวเนี่ยแม่นมากบอกไว้ก่อน เห็นชัดไหมครับ3ตัวเห็นชัดไหม น่าจะชัดนะอาจารย์ว่าชัดไหมครับ ทุกคนชัดอยู่เนาะ3ตัว3ตัวจะมี280 808 882 185นะครับคืองวดนี้คือ8ล้วนๆอ่ะ อาจารย์ไม่รู้เป็นอะไรกับ8นะครับชอบ8ชอบมากเลย8อันนี้จริงคือชอบ8ทุกตัวแหละ5เนี่ยจัดไป ตารางอาจารย์ชอบ81 57และ185ตารางชอบ81 57และ185อ่ะ น่าจะแคปกันแล้วเนาะ